วันนี้เราจะมาเล่น Dead Ball กันนะ เย้ อุ้ย map นี้ก็จะคล้ายเบสบอลนะ แต่แค่ภาพจะสมจริงกว่าไม่ใช่บอล อุ้ยผม เฮ้ย ผมเก่งไหม อันนี้วูอันนี้คือคนที่เล่นเก่งนะ สกัด skill นี่แน่ อุ้ยผมโดน เจ็บอยู่มาก เจ็บมาก อุ้ย อุ้ยผมเจ็บผมฆ่าคนโหด ผมฆ่าหนึ่งคน โอ้โหคนบุคคลคนนี้ อุ้ยผมตายเลยอ่ะมาก โอ้ไม่เป็นไรครับ เบสบอลก็คล้ายเบสบอลแต่แค่ ภาพสมจริงกว่าเราจะมีเลือด3หลอดนะครับเมื่อใครสังเกตนะ ยังมี skill ด้วยนี่คือลูฟี่อันนี้คือ ขอไม่บอก มันคือซูคุนะ <laughs> ครับมันคือซูคุนะ หรือว่ายูจิวะ อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะเพราะผมก็ไม่เคยดู เดี๋ยว ไม่เคยดูนะ ซื้อสู่ใครเซ็งแต่ไม่เป็นไรไม่มีใครสู้ผมได้ มั้ง <laughs> นี่คนอีสองคนนี้โหดดิเข้ารอบชิงว่ะแต่ก็สู้ผมไม่ได้หรอกฮ่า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  เล่นเบสบอลก็จะคล้ายเบสบอลแต่แค่ คนอาจจะสงสัยมันต่างยังไงอะพี่ ต่างอะไรกับน้องพี่ หรือ น้องๆพี่ๆ ก็คือว่า มันแตกต่างที่กราฟิกและคือมันจะมีเลือด3หลอดครับมันจะใช้ skill ของตัวอนิเมะด้วย ใช่อันนี้คือข้อแตกต่าง และที่เหลือแถมเงินในเกมนี้ก็เป็น gem นะ ไม่ใช่ บุ้ม ไม่ใช่ เหรียญ ไม่เหมือนเบสบอลนะเบสบอลจะเป็นเหรียญ อุ้ย โหดัง ครับเนี่ยอุ้ย อุ้ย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  บุคคลคนนี้ประเทศ ขยายแขนว่ะ ชื่อท่าแม่ง โคตรอุบาท กระโดดหลบ บุ้มบุ้ม เพื่อนผมเท่ไหมผมใช้ skill ลูฟี่ skill เกี่ยวกับยางหมดเลยนะบุ้งด้วย มีพุ่งด้วย ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วกี่คนเนี่ยโอ้โหใช้โล่ด้วย ผมตีทัน เออทำไมถึงมันช้า เฮ้ยโคตรช้าเลยเมื่อกี้ ที่โคตรช้าเลยว่ะ โอ้ยเฮ้ยโอ้ โคตรโหดเลยแต่ละคน ใช้ skill นี้อีกแล้วผมชอบเลยนี่ อุ้ยโหดเกินคุณไอคนนี้โคตรโหดเลย อันนี้ผมว่า เฮ้ย เขียอุ้ย โอ้ยคนนั้นกระโดดว่ะ อุ้ยกระโดดอีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บครับพี่ชายผมเจ็บครับ เฮ้ย skill นี้อีกแล้ว ไม่ค่อยชอบเลยนะ skill นี้ อุ้ย อุ้ยวู้ แล้วสองคนสุดท้ายอ่ะ เอ้าผมชนะเย้ เกมแรกผมก็ชนะแล้วโหดไหม เออต้องถามคุณผู้ชมนะผมโหดไหม เออ โหดไหมล่ะ โอ้ ด่านบอลเล่ ผมต้องแน่ใจก่อนแล้วผมจะเปลี่ยนทิศทางบอลเฮ้ย skill นี้อีกแล้วผมโคตรเกลียดเลยอะ เป็นอะไรกับ skill นี้วะ ก็ไม่รู้ว่าแต่ผมจะอยู่ด้านหน้า เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะส่งบอลมา รอนานแล้วนะเฮ้ยมาละ มันตีไม่ เฮ้ย skill นี้ บุ้ม ตีตีไปตีมาตีกลับกลับไม่โกงเออแต่ skill กลับกลับไม่โกงว่ะ ทุกคน เออโอ้รอดตันรอดตันอุ้ยอุ้ยโอ้ ลูกโคตรโคตรโหเลย skill นี้ดี เชี่ย มันชอบ skill นี้เลยเอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย กูเปลี่ยนทิศทางบอล <laughs> เอาแค่นั้นผมเปลี่ยนทิศทางบอลนะ ตอนนี้ ผมไม่ชอบ skill นี้เลยเอาจริง skill ตัวละครอะไรวะ ไม่ชอบเลยอ่ะ พี่เล็กๆอู้ผมตายเลย โอ้อะไรวะ หลักนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบายบาย